รายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา กับผมนายสันติปิ่นหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปากชัฏ ขออนุญาตนำเสนอผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประวัติส่วนตัว นายสันติปิ่นหอม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ อายุ สามสิบสี่ ปี ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้า หมู่ที่สอง ตำบลห้วยตึกชู อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเคียงสิริบ้านโพทอง จังหวัดศรีสะเกษ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนภูสิงห์ประชาเสื่อมวิทย์ จังหวัดศรีสะเกษ ระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี ประวัติการรับราชการวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านทุ่งแจง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านทุ่งแจง วันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านทุ่งแจง วันที่ สี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านทุ่งแจง ปัจจุบัน รับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองปากชัฏ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ราชบุรีเขตหนึ่ง บริบทของโรงเรียนบ้านหนองปากชัฏ สภาพทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองปากชัฏตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ หมู่หก ตำบลแก้มอ้น อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง บุคลากรของโรงเรียนบ้านหนองปากชัฏ ประกอบด้วยข้าราชการครูจำนวน ห้า ท่าน และครูอัตราจ้างจำนวน สาม ท่าน มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านหนองปากชัฏ โรงเรียนบ้านหนองปากชัฏ มุ่งเน้นคุณธรรม เป็นผู้นำทางวิชาการ สืบสานความเป็นไทย ใส่ใจเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชน พันธกิจของโรงเรียน หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนใฝ่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี และมีทักษะในการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข สอง สร้างโอกาสทางการศึกษาให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สาม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นผู้นำทางวิชาการสู่มืออาชีพ สี่ ส่งเสริมการเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น และการเรียนรู้และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทย ห้า ส่งเสริมและพัฒนาสิ่งแวดล้อมอาคารสถานที่ให้มีความพร้อม มีความปลอดภัย น่าอยู่ และเหมาะสมต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน หก พัฒนาเทคโนโลยีให้มีความพร้อมต่อการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ของผู้เรียน เจ็ด ส่งเสริมให้ผู้เรียนและบุคลากรดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แปด ส่งเสริมให้ชุมชนมีบทบาท และมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา เป้าประสงค์ด้านผู้เรียน หนึ่ง เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีระเบียบวินัย มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี สอง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และมีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ทุกคน สี่ รู้จักแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และเทคโนโลยีทางการศึกษา ห้า มีความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีไทย และสามารถดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หก มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สวยงาม สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ เป้าประสงค์ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่ง มีการพัฒนาตนเองทั้งความรู้และสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สอง มีการพัฒนาหลักสูตร การออกแบบการเรียนรู้ การเลือกใช้สื่อและเทคโนโลยี นวัตกรรม ตลอดจนการใช้วิจัยเป็นฐานในการพัฒนาผู้เรียน สาม มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ สี่ มีการสร้างเครือข่ายชุมชนแห่งการเรียนรู้ ห้า มีคุณธรรม จริยธรรม รักษาวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพ หก อนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่น และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนรู้และประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เป้าประสงค์ ด้านการบริหารจัดการ หนึ่ง บริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล กระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษาให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม สอง ใช้เทคโนโลยีที่มีความเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นผู้นำทางวิชาการสู่มืออาชีพ สี่ พัฒนาสิ่งแวดล้อมอาคารสถานที่ให้มีความพร้อม มีความปลอดภัย น่าอยู่ และเหมาะสมต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ห้า ประสานความร่วมมือกับชุมชน สร้างภาคีเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา หก อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่น และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การบริหารจัดการสถานศึกษา